ครับสวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมคาลิเปอร์นะครับ ซ่อมคาลิเปอร์เวฟ110 i นะครับ วันนี้ใช้อะไรครับ THEONE นะครับ คือ 1E นะครับนี่ครับ THEONE นะครับ ในสินค้า THEONE นะครับ ที่มาใหม่ตอนนี้นะครับ เขาจะใส่ออกมาเป็นถุงแบบนี้ครับ นี่ครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ THEONE นะครับ ครับที่เขาได้มานะครับ ก็จะเป็นยางนี่ครับ ยางอุดขาคาลิเปอร์นะฮะคือขาเหล็กตัวนี้นะครับ ครับมีขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอุดตัวตั้งนะครับ แล้วก็ O-ring นะครับ2ตัวนะครับ ตัวในแล้วก็ตัวนอกนะครับ ของ THEONE นะครับ สินค้าที่เขามีให้นะครับ ในถุงของ THEONE นะครับ ใครกำลังมองหานะครับ ว่าซื้อชุดนี้นะครับได้ครบหมดเลยนะครับ ของ THEONE นะครับ มียางอุดคาลิเปอร์นะครับ แล้วก็ซีลตัวในนะครับ 1 2 3 4 5 ได้ 5 ชิ้นนะครับ ครับ THEONE นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ ผมแนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ